Tech Time รายการที่จะทำให้เทคโนโลยีเป็นเรื่องง่ายในเวลานิดเดียว คำศัพท์น่ารู้วันนี้กวิศราขอเสนอคำว่า FinTech ดูปากกวิศรานะคะ FinTech งงใช่ไหม FinTech คืออะไร ครั้งที่แล้วเราเสนอคำว่า Startup ไปแล้ว FinTech ก็ถือว่าเป็นคำอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจและก็เกี่ยวข้องกับคำว่า Startup ด้วย ส่วนมันจะหมายความว่ายังไง เดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันกับ Tech Time ค่ะสำหรับคำว่า FinTech จริงๆ แล้วเนี่ยชื่อเต็มก็คือ Financial Technology นั่นเอง มันเอาสองอย่างมารวมกันก็คือเรื่องของเทคโนโลยี และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Finance หรือว่าเรื่องการเงินการธนาคาร ดังนั้นเมื่อสองคำนี้มารวมกันก็จะหมายถึงการเงินการธนาคารรูปแบบใหม่ที่อาศัยเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนประกอบ เพื่อตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคในปัจจุบันอย่างเราๆ เพราะแน่นอนละค่ะ ถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้ด้วยสภาพราคาน้ำมันที่แพง และก็สภาพท้องถนนที่รถติดขนาด ถ้าเกิดเราต้องขับออกจากบ้านไปเป็นกิโลกิโลเพื่อที่จะโอนเงินอย่างเดียว บางทีมันก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันแถมยังชวนให้หงุดหงิดอารมณ์อีกด้วย ดังนั้นหลายๆ คนก็เลยเลือกใช้วิธีหยิบสมาร์ทโฟนที่มีอยู่ในมือ หรือว่าเข้าคอมพิวเตอร์ที่บ้านหรือที่ทำงาน เพื่อที่จะคลิกและก็ส่งเงินไปให้คนอื่นๆ หรือทำการโอน ถอน จ่ายค่าบิลและก็ค่าบัตรต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของการลงทุนการซื้อหุ้นการดูราคาทองต่างๆ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะ ทั้งหมดก็คือ FinTech โดยปัจจุบันนี้กลุ่มที่ให้ความสนใจในการเข้ามาทำ FinTech เพื่อตอบสนองพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปในยุคไอทีหมุนเร็วแบบนี้ มีอยู่ 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มบรรดา Startup หรือว่าผู้ประกอบการที่มีไอเดียดี และเน้นผลเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบที่เราเคยพูดไป ซึ่ง Startup เหล่านี้แหละค่ะเขาก็จะพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ ที่น่าสนใจแล้วก็ตอบโจทย์ด้านการเงินของผู้ใช้ทุกๆ คน ยกตัวอย่างเช่นแอปพลิเคชันสำหรับช่วยอ่านงบการเงิน เพื่อเอาไปใช้ในการลงทุนหุ้น หรือว่าแอปพลิเคชันในการช่วยเช็คยอดบัตรเครดิตต่างๆ แอปพลิเคชันในการจัดการวงเงินของบัตรเครดิต รวมไปถึงแอปพลิเคชันจดค่าใช้จ่ายต่างๆ ของเราในแต่ละเดือนค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่สนใจในเรื่องของ FinTech ก็คือธนาคารค่ะ เพราะว่าธนาคารทั่วไปเริ่มเห็นเทรนด์การมาของเรื่องโลกโซเชียล และก็เริ่มเห็นแล้วนะคะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นธนาคารเองแม้จะเป็นองค์กรใหญ่แต่ก็ต้องปรับตามให้ทัน ดังนั้นในปัจจุบันเราจึงเห็นว่าธนาคารต่างๆ ก็เริ่มหันมาให้ความสนใจกับ FinTech ไม่ว่าจะเป็นการออกแอปพลิเคชันที่ให้เราสามารถทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปได้เลย รวมถึงไปเป็นตัวตั้งตัวตีในการสนับสนุน Startup ด้าน FinTech ด้วยค่ะ การที่ธนาคารต้องไปร่วมสนับสนุน Startup ที่ใช้ FinTech รวมถึงมีการเอา FinTech มาผนวกรวมกับการให้บริการแบบเดิมๆ เพราะว่าอย่างในต่างประเทศเองเนี่ยมีหลากหลายแอปพลิเคชันที่ออกบริการ สามารถทำหน้าที่แทนธนาคารได้ในหลาย ๆ อย่าง แถมยังมีการลดความยุ่งยาก ลดขั้นตอนลง ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการกู้ยืมเงินเป็นต้นค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ให้ประโยชน์กับทั้งผู้ยืมและผู้ถูกยืม ด้วยเหตุนี้หากธนาคารไม่มีการปรับตัวอย่างทันท่วงทีก็เป็นไปได้นะคะ ที่คำพูดของบิลเกตที่ว่าการทำธุรกรรมทางการเงินนั้นสำคัญ แต่ธนาคารไม่สำคัญจะเป็นจริงขึ้นมาค่ะ วันนี้ทุกคนก็คงได้รู้จักคำว่า FinTech อีกหนึ่งศัพท์ IT ในวงการเทคโนโลยีที่กำลังมามากขึ้นแล้วนะคะ